เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับบทเรียนเดิมเนาะเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับผมจาก0ถึง100เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ายังอยู่ที่เดิมเกี่ยวกับ code.org นะครับผมเกี่ยวกับการเรียนทักษะการเขียนโปรแกรมด้วย Minecraft นั่นเองนะครับผมโอเค คราวนี้เนี่ยพอเราเล่นกันมาถึงเรื่อยๆถึงด่านที่ 5 แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะพบโจทย์นะครับผมอย่างเช่นโจทย์เนี่ยเขาก็จะบอกว่านะครับผมบ้านทุกหลังเนี่ยเริ่มจากอะไรครับกำแพงนะครับผมเวลาเล่น Minecraft ในบ้านทุกๆหลังเราจะเริ่มจากกำแพงใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าให้เราสร้างส่วนแรกเลยของบ้านเราเนี่ยโดยการ เหมือนกับว่าใส่กำแพงไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคราวนี้เนี่ยเราจะพบกับบล็อกตัวใหม่สีชมพูน่ารักมากเลยนะผมซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยชื่อว่า repeat หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนใน Raptor ใช่ไหมครับมันคือ loop นั่นเองจะทำงานเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเงื่อนไขนั้นจะเป็นจริงนะครับผมหรือว่าอันนั้นเนี่ยจะเป็นตัวของ Raptor ใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย loop มันแตกต่างกันออกไปนะผม loop คือการวนซ้ำใช่ไหมคราวนี้เขาจะบอกเลยครับ repeat กี่ครั้งเห็นไหมเขาก็จะให้ตัวเลขมานะผมเช่น 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง จะทำงานแบบเดิมวนซ้ำไปเรื่อยๆ ทั้งหมดกี่ครั้งนั่นเองนะครับผมโอเคเขาก็จะบอกนะครับผมว่าเหมือนกับว่า ส่วนแรกก็คือให้เราทำการ สร้างตัว กำแพงบ้านใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวบล็อกตัวใหม่ขึ้นมาอีกตัวนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมมันจะมี 4 ตัวให้เลือกใช่ไหมครับผมอันแรกเนี่ยคือเป็นแผ่นไม้นะผมจากต้น
Birch, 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 birch.
ซึ่งแน่นอนว่าคนใดเนี่ยอาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมส่วนอันที่2เนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับผมตัวต้นโอ๊กนั่นเอง ซึ่ง ก็ดังอยู่นะครับผมโอเค ส่วนอันที่3เนี่ยก็จะเป็นไม้แบบหนึ่งนะผมเกี่ยวกับต้นสนประเภทหนึ่งส่วนอันสุดท้ายเนี่ยแน่นอนครับมันคือขนสัตว์นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราคงไม่เอาขนสัตว์มาทำกำแพงบ้านหรอกจริงไหมครับดังนั้นเราลองเลือกสักอันหนึ่งดูนะครับผมซึ่ง ส่วนตัวเนี่ยก็เล่น Minecraft นะแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับโอเค ก็ลองดูครับ มันจะทำงานภายในนี้นะครับผมเราเอามาวางนะครับผมมันจะทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนครบจำนวนครั้งที่ต้องการในกรณีนี้เราทำกี่ครั้งครับ 1 2 3 4 เราทำทั้งหมด 4 บล็อกใช่ไหมดังนั้นก็วนทั้งหมด 4 ครั้งก็โอเคแล้วใช่ไหมครับผมโอเค เสร็จแล้วลองเอาแผ่นไม้ไปวางเสร็จแล้วเนี่ยทำไงต่อครับ ให้เดินไปข้างหน้าใช่ไหมก็คือขณะที่โปรแกรมกำลังรันอยู่เนี่ยก็ให้มันทำงานวนซ้ำทั้งหมด 4 รอบ โดยการวนซ้ำ4รอบเนี่ยให้มันทำการ วาง ไม้ลงไปนะครับผมแล้วก็ให้มันเดินไปข้างหน้า ก็คือวางไม้ลงไปปุ๊บให้มันเดินไปข้างหน้า แล้วก็วางไม้ไปปุ๊บให้เดินไปข้างหน้า วางไม้ไปปุ๊บเดินไปข้างหน้านะผมโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับผมว่ามันจะทำงานตามที่เราต้องการไว้หรือไม่นะครับผมตัวนี้จะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของเราได้หรือเปล่านะครับผมกดรันดูเลย ชึบโอ้ โอ้โห มีแอนิเมชันสวยงามนะครับผม ถือว่าน่ารักมาก ตึงๆ โอเค ถือว่าภารกิจเราเสร็จสิ้นใช่ไหมครับ โอเค ซึ่งถ้าเกิดแปลตรงส่วนนี้ผิดนิดหน่อยๆเนี่ยตามความหมายของตัวเกม Minecraft เนี่ยก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค กด continue เลยนะผม หรือว่าถ้าเกิดใครรู้ใครอะไรเนี่ยสามารถแชร์มานะผมความรู้เนี่ยมาในใต้วิดีโอได้เลยเนาะว่าไม้ประเภทนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะผมทำยังไง คราวนี้ let's build a house นะครับผมก็คือเริ่มสร้างบ้านของเรากันเลยดีกว่านะผมโดยมีระดับความยากให้เราด้วยนะผมตั้งแต่ง่ายสุดปานกลางแล้วก็ยากมากๆเลยนะครับ hard นะครับผม easy medium hard เนาะก็ตามภาษาปกติ โอเค ให้เราเลือกชั้นนะครับผมที่เราจะสร้างบ้านของเรา โอเค ในกรณีนี้เราทำแบบปานกลางแล้วกันเนาะ medium อ่ะลองดู ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ โอเค กดโอเคเลย เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะได้ผังบ้านมาใช่ไหมซึ่งแบบเมื่อกี้เลยเหมือนแบบเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับผมว่าเราจะต้องเอาไม้เนี่ยไปวางให้มันครบใช่ไหมครับ เพื่อจะสร้างเป็นเหมือนกำแพงบ้านเนาะโอเค กรณีนี้เราเอาของเก่าออกไปก่อนเนาะเพื่อเคลียร์คำสั่งเก่าๆโอเคครับเราพอเรามองดูแล้วนะครับ เราเห็น pattern นะครับผมในการเดินใช่ไหมอันนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะก็เราจะเห็น pattern ในการวางใช่ไหมครับผมก็คือเราจะต้องวางทั้งหมดนี้ใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรา move ไปเรื่อยๆ แล้วก็กดวางไม้ไปเรื่อยๆ ก็สามารถทำได้ครับแต่เหนื่อยมากๆเลยเนาะดูดิเดินไปแล้วก็ใส่ไม้ไปเรื่อยๆ loop นะครับผมตัว loop ตัว repeat เนี่ยก็จะมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งจะเน้นทำงานซ้ำๆกันนะครับผมทำงานแบบซ้ำๆกันเนี่ยตัว loop ตัว repeat น่ะจะมาช่วยเรานะครับในตอนนี้โอเคมันทำงานซ้ำกันกี่รอบนับครับเราจะทำมองเห็นเส้นตรงนี้ไหมครับแถวนี้เนี่ยเราจะให้มันทำงานซ้ำกันให้หมดเลยเนาะเพราะว่าการทำงานมันเหมือนกันหมดเลยจริงไหมก็คือตรงว่าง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 ว่างว่างว่างการทำงานจะมาเปลี่ยนตรงส่วนที่เลี้ยวใช่ไหมครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ตรงเราก็ไปวางแล้วใช่ไหมดังนั้นเรามาวิเคราะห์กันเลยดีกว่าว่ามันจะวนทั้งหมดกี่รอบลองนับดูครับติ๊กตอกติ๊กตอก1 2 3 4 5 6มันจะวนทั้งหมด6ครั้งใช่ไหมครับโดยประมาณดังนั้นเราใส่ repeat เป็น6ไปเลยเพราะว่าเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันจะวนทั้งหมด6รอบในเส้นตรงเส้นนี้นะครับผมให้มองเหมือนจิ๊กซอว์เลยนะครับที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นแต่ละส่วนเนี่ยชิ้นส่วนแต่ละส่วนเนี่ยจะต้องประกอบกันแล้วจะกลายเป็นโปรแกรมขึ้นมาโปรแกรมหนึ่งให้ลุล่วงเป้าหมายนั่นเองนะครับโอเคเสร็จแล้วไงต่อเสร็จแล้วก็ภายในการวนซ้ำเนี่ยก็คืออะไรครับให้วางไม้ลงไปก่อนใช่ไหมครับแล้วเดินไปข้างหน้าเพราะว่าถ้าเกิดเดินไปข้างหน้าแล้ววางไม้ก่อนเนี่ยก็อาจจะได้เนาะก็อาจจะได้เช่นกันโอเคเราลองให้มันเดินไปข้างหน้าแล้ววางไม้ก่อนก็ได้ครับเดินไปข้างหน้าปุ๊บวางไม้เดินไปข้างหน้าปุ๊บวางไม้เดินไปข้างหน้าปุ๊บวางไม้เดินปุ๊บวางไม้โอเคนะครับโอเคโอเคดังนั้นเอาเป็นไม้แบบนี้แหละเนาะเสร็จแล้วไงต่อลองกดรันดูเลยครับผมเพื่อทดสอบไปทีละส่วนเห็นไหมเดินไปข้างหน้าวางไม้เดินไปข้างหน้าวางไม้ เห็นไหมครับ มันจะทำงาน พอดี 6 รอบ แต่ว่าภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่า ยังสร้างไม่เต็มบ้านเลยเนาะ ตรงส่วนนี้เราเห็นไหมครับ เรา ประกอบจาก repeat 1 ตัวใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าต่อไปเนี่ย เราก็จะมีการทำงานไปอีกใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องเอาชิ้นส่วนอื่นมาประกอบอีกเพื่อให้ได้ตามภารกิจที่เขาให้มานะครับผมโอเค ต่อมาทำไงต่อล่ะ ต่อมาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาใช่ไหมครับผมก็ turn right ไปเลยนะครับผม โอเค พอหันหน้าไปทางขวาปุ๊บให้ทำไงล่ะ เดินไปข้างหน้า 2 ทีใช่ไหมเสร็จแล้วเดินไปข้างหน้า 1 ทีแล้วก็ ยังไงนะแล้วก็วางไม้ไปใช่ไหมวางแผ่นไม้ไปปุ๊บเพื่อสร้างเป็นกำแพง ต่อไปก็เดินไปข้างหน้า1ทีวางแผ่นไม้เป็นกำแพง เดินทั้งหมดกี่ทีครับ 2 ทีดังนั้นเอา repeat มาใส่เลยนะครับผมจริงๆเนี่ยเราสามารถใส่ move forward แล้วก็ตัว วางไม้ลงไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่า ในกรณีนี้เราจะไม่ทำนะเพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองเนาะ ความสามารถเราโดยใช้เหตุโอเคหันหน้าไปทางขวาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ให้เดินไปข้างหน้า ก็คือเดินเดินไปตามทิศที่มัน หันหน้าไปนะครับผมแล้วก็ วางแผ่นไม้ลงไป สรุปมันจะวางทั้งหมด 2 ทีใช่ไหมดังนั้นลองกด run ดูเรื่อยๆนะครับผมเพื่อทดสอบว่าโปรแกรมที่เราทำไว้เนี่ยเหมือนกับที่เราต้องการไหมนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นภาษาของ Software Engineer เนี่ยพวกนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น expected result นะผม expected เนี่ยแปลว่า ความคาดหวังนั่นเองนะผม result ก็แปลว่าผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังเนี่ยตรงกับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงก็ถือว่าการเขียนโปรแกรมนั้น หรือว่าการทำ โปรแกรมในขณะนั้นนะครับผมณขณะนั้นผลลัพธ์ออกมาตามต้องการก็แปลว่าโอเค มันใช้ได้เราเดินมาถูกทางนะ โอเคเสร็จแล้วกด try again อีกทีครับผมเพราะว่าโปรแกรมเลยไม่เสร็จ เสร็จแล้วไงต่อครับ ต้องหันลงมาด้านล่างใช่ไหมซึ่งหันลงมาด้านล่างเนี่ยสตีฟเนี่ยของเราเนี่ยหันหน้าไปทางขวามือของจอเราใช่ไหมครับผมถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันลงมาข้างล่างอีกที เราก็อาจจะให้มันหันหน้าไปทางขวาอีกหนึ่งทีใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ให้มันเดินทั้งหมดกี่รอบล่ะ1 2 3เดินทั้งหมด 3 รอบใช่ไหมดังนั้นก็ใส่ repeat ที่เป็นจำนวน 3 ครั้งลงไปนะครับผมเพราะว่ามันต้องการทำซ้ำ3รอบ ซึ่งการทำซ้ำ3รอบเนี่ยภายในเนี่ยจะต้องมีคำสั่งอะไรครับ เดินไปข้างหน้า 1 ทีแล้วก็ วางไม้ลงไป 1 ทีนะครับผมโอเค กด reset แล้วกด run ดูเลยจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเห็นไหมครับโอเค ถือว่ามันเดินตรงตามที่เราต้องการ มันจะมีไฮไลท์ให้ดูได้ไหมว่า ตอนนี้โค้ดของเรา run อยู่ตรงไหนนะผมโปรแกรมของเรา run อยู่ตรงไหนจึ๊บ แต่ก็ยังไม่เสร็จเนาะดังนั้นก็ต้องหันขวาไปหนึ่งทีนะครับผม หันขวาหรือหันซ้าย ติ๊กตอกติ๊กตอก สตีฟอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับผมสตีฟอยู่ด้านนี้ดังนั้นก็ต้องหันซ้ายใช่ไหมน่าจะหันซ้ายเนาะ กดใส่ไปเลย เสร็จแล้ว หันซ้ายหนึ่งที เดินไปข้างหน้าหนึ่งที แล้วก็วางไม้หนึ่งที ซึ่งแน่นอนว่าแค่นี้เนี่ยมันไม่ต้องใช้ loop ก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องใช้ repeat ก็ได้เพราะว่าอะไร มันทำงานแค่ครั้งเดียวนะผมทำงานครั้งเดียวไม่จำเป็นต้องใช้ loop loop คือการวนซ้ำนั่นเองนะครับผม ย้ำ loop คือการวนซ้ำนะครับผม โอเค ต่อมาหันขวาใช่ไหมครับ หันขวาแล้วก็เดินไปข้างหน้ากี่ที2ทีใช่ไหมครับผมโอเค หันขวา มันหันเดี๋ยวลองรันดูก่อนนะครับผมโอเค จึ๊บ จึ๊บโอเคนะผมแน่นอนว่าเห็นไหมเหมือน raptor ที่เราทำเลยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เราน่าจะชอบมากกว่าเนาะเด็กๆอย่างเราเนี่ยน่าจะชอบมากกว่าว่ามันเป็นเกมอะเนาะต่อไปหันอะไรครับ หันซ้ายหรือหันขวาถ้าหันขวาก็ขึ้นไปข้างบนเนาะใช่ไหมเอ้ยถ้าหันซ้ายก็จะขึ้นไปข้างบนนะผมโอเคถ้าเกิดหันขวาเนี่ยก็จะลงมาข้างล่างใช่ไหมครับนะ โอเคดังนั้นก็หันขวาเลยครับ1ที เสร็จแล้วก็วนทั้งหมดอีก2รอบเนาะในการที่เดินไปข้างหน้า1ทีวางไม้1ทีนะครับผมใช่ไหมเพราะว่าไม่นะเพราะว่าทำไมล่ะเพราะมันมี2ครั้งนะผมในการทำดังนั้นมันเป็นการวนซ้ำเนาะก็ใช้ repeat ไป เดินไปข้างหน้า1ที แล้วก็วางไม้ลงไป1ทีนะครับผม กดรันดูเลยโอเค เห็นไหมโอเคนะผมก็ขอขอบคุณนะผม code.org นะครับผมในที่สร้างสรรค์นะผมสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ลองเล่นกันดูเนาะแล้วก็ตัว Microsoft ด้วยนะครับผมที่เข้าไป take over Minecraft แล้ว ว้าว เป็นบ้านเลยนะครับผมโอเคไหม สุดยอดไหมครับ เราอาจจะดีใจเนาะสิ่งที่เราเรียนน่ะ เราได้ใช้แล้วเนาะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราเรียนในห้องเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะงงใช่ไหมครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนคณิตศาสตร์ม.ปลายเช่นเมตริกหรืออะไรเนี่ยเอาไปใช้อะไรล่ะนะครับผมหรือว่าแคลคูลัสเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เรียนโจทย์ประยุกต์หรืออะไรมากเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับผมว่าเราจะเอาไปใช้อะไรเรียน วิชาอื่นเนี่ยฟิสิกส์หรือเคมีหรือชีวะเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ประยุกต์เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับผมว่าใช้อะไรแต่คราวนี้เนี่ยเราได้ลองประยุกต์ใช้งานสิ่งที่เราเรียนมานะครับผมให้ กลายไปใช้ในเกมได้นะผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทักษะการเขียนโปรแกรมเนี่ยไม่ได้จบแค่ในเกมหรือจบแค่เขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่า สามารถใช้งานแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างหลายๆอย่างเนี่ย จัดลำดับการทำงานบนชีวิตเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับผมอย่างเช่นว่าเราควรทำอะไรก่อนเราควรทำอะไรหลัง ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเกิดเงื่อนไขอะไรต่อเนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์นะผมในแนวโน้มในอนาคตได้เหมือนกันนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่2ตัวง่ายๆแล้วกันเนาะบทที่เหลือเนี่ยก็คงคิดว่าไม่น่าจะยากอะไรมากนะผมก็ลองเปิด Dictionary นะครับผมหรือว่าเปิด Google Translate ลงไปเลยก็ได้นะครับผมก็คือจะได้ทดสอบทักษะภาษาอังกฤษของเราเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมเนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็อยากให้ตัว เราได้ตัว Certificate กับทุกคนเนาะเกี่ยวกับ code.org ตัวนี้นะครับผมในการทำ ภารกิจของเราให้เสร็จสิ้นนะครับผมโอเคครับผมขอขอบคุณมากครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ